ฮะ ใคร ใคร ใครเออ
มาแล้วมา
ใคร
เขาเล่นอยู่
มีเธอ
มิเธอ เธอสบายดีเหรอ
<laughs> พี่อุ๋มมาดูหลานเร็ว
มีเธอเขาทำอะไรทำงานเหรอ
เขากินอะไรอ่ะ
มีเธอเขาดัง
มันต้องถ่ายคลิปไว้อะ เอากล้องไว้ทางนี้ไว้ก่อนเพราะว่ามันจะได้
มาดิ
เห็น
อ๋อ
อยู่ได้ยินเหมือนเขากล้องไปหันไปที
ไปไปปะ
ไม่ไปไม่มีใครพูด ไปแล้วมีเธอทำงานก่อน ตัดยังไงอ่ะ
รับประทานอาหารเย็นอ่ะ
เขาทำยังไงนะเวลาเราไลฟ์เดี๋ยวนะ
กดออกไปเลย
อ๋อ ตัด
ไปแล้ว เขาไปกันหมดแล้ว และลูกชิ้นก็ยังอยู่ในมือเหมือนเดิม ลูกชิ้นครึ่งเสี้ยว เอาไงต่อเราอะ บ๊ายบาย จะไปเลยเหรอ ไปเลยเหรอ เอาลูกชิ้นในมือให้หมดก่อน <laughs> ถือไว้ไม่กินไม่ถ้าดูเขากลับไปแล้วนิดนึงเนี่ยเขาฉีกกลับมากินอ่ะไม่ต้องแบ่งป๊าป๊าป๊ากินข้าวแล้วเอาเลย <laughs> โอเคจบนะไปแล้วหนึ่ง ทิ้งต่อ ดูดิไอในมือเนี่ยมันยังไง โอเค มันเขาอ่ะ อืม เออ เออ ไม่เหลือแล้ว เงาตัวเอง <laughs> ถามจริง มีอันนี้กินไหมขอได้ไหม เออเขาให้ ขอนะ ขอนะเอาไงขอได้ไหม เอาไว้ <laughs> ถ้าถือไว้ก็กินกินเข้าไปก่อนอ่ะกินเออ กินเข้าไปเออ <laughs> ให้มันจบที่ตรงนี้เถอะจริงๆ ไม่ไหวละ อ่ะขอหน่อย ขอได้ไหม ให้ไหม ขอเหอะจริง มี ขอ ไม่จะเอาอันนั้นไม่เอาอันนี้ไม่เอาเอาอันนั้นลูกชิ้นนะเอามา ขอนี้ ได้ไหม ขอนะ ขอนะ ขอได้ไหมขอร้องขอร้องป๊าป๊าอยากกิน ได้ไหม อ่ะ อ่ะข้างนี้มาให้ก็ได้โอเค วายสวย ก็คืออยากกินลูกชิ้นเนาะสรุป แล้วดูขาดูดิอยู่ไม่สุขอะ อะไรอ่ะให้เหรอเอามาขอ กินแล้วเอ้า เอ้า เออให้กินผัก อันนี้เหรอ โอเคกินละกินละกินละ กินละหมดละบอแบบอแบ ไม่